แต่ว่าบางอย่างมันก็เกินไปอ่ะคือ สงสารน้องเขาอ่ะ เนี่ยน้องเขาส่งมาให้ดูเนี่ย น้องเขาส่งมาให้ดูเนี่ยแคปแชทเป็นแชทมาเลยเนี่ย ผมก็เลยแบบ เชี่ย ถ้าน้องคนไหนอ่ะรู้สึกตัวแล้วก็ช่วยกรุณาพิมพ์มาขอโทษนะครับเพราะว่าพี่คงต้องเริ่มหาตัวแล้วจริงๆพี่ขอโทษด้วยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าสมมติพี่ไปทำให้พ่อแม่ของน้องเดือดร้อนพี่ ขอโทษล่วงหน้าเลยนั่นเป็นเพราะว่าพี่ต้องการจะให้น้องรู้ว่ามันไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับถ้าเจอแล้วไม่ใช่เด็กโยกหน้ามันเลยไม่เป็นไรครับ ผมว่าคุยกับพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกต้องคุยกับพ่อแม่เขา ช่วงนี้ไอ้เกลโดนหนักนะแฟนคลับหัวรุนแรงแม่งเยอะชีพหายแฟนคลับหัวรุนแรงแม่งน่ากลัวชีพหายผมอะไม่เป็นไรหรอกสงสารน้องอะน้องแม่งเครียดจัดเลยไอ้เกลอะแล้วเอารูปไอ้เกลไปตั้งอีกโอ้โหสงสารน้องว่ะ คือจะด่าจะอะไรผมก็ไม่ได้อะไรหรอก <coughs> สวัสดีคนดูครับสวัสดีคนดูครับสวัสดี supporter แล้วก็คนดูที่น่ารักทุกคนครับ <coughs> สวัสดีนะครับเพิ่งได้ผ่าน TikTok ไปเองแต่ละเม้น ผมสงสารน้องนะ จริงๆ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือ <coughs> บางทีอะทักมาเพจผมอะผมก็แค่ด่ากลับผมไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าบางอย่างมันก็เกินไปอะคือ สงสารน้องเขาอะ เนี่ยน้องเขาส่งมาให้ดูเนี่ย น้องเขาส่งมาให้ดูเนี่ยแคปแชทเป็นแชทมาเลยเนี่ย ผมก็เลยแบบ เชี่ย เราก็ไม่ค่อยไหวกับไอ้พวกส้นตีนแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็ ถ้าน้องคนไหนอ่ะรู้สึกตัวแล้วก็ช่วยกรุณาพิมพ์มาขอโทษนะครับเพราะว่าพี่คงต้องเริ่มหาตัวแล้วจริงๆพี่ขอโทษด้วยจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าสมมติพี่ไปทำให้พ่อแม่ของน้องเดือดร้อนพี่ ขอโทษล่วงหน้าเลยนั่นเป็นเพราะว่าพี่ต้องการจะให้น้องรู้ว่ามันไม่ควรจะทำแบบนี้นะครับ พี่สงสารจ๋าด้วยนะคือทักผมมาด่าผมยังไงผมไม่ได้ซีผมไม่ได้ซีนะครับ คือมันก็ด่ากูมาตลอดอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้แรปน่าจะเห็นทุกๆคอมเมนต์แล้วเพราะว่าแรปมัน เห็นทุกอย่างในเพจผมได้ไอ้จิ๋วอะ ผมไม่ได้ซีนะส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ซี แต่ว่าถ้าเกิดว่า สงสารน้องจริงๆไอ้จ๋ามัน ถึงกระทักมาส่วนตัวเลยอะสงสารน้องเขานะเฟซปลอมมันไม่ได้ช่วยน้องนะครับน้องอย่าทำอย่างนี้ดีกว่าจริงๆถ้าน้องไม่ชอบน้องก็ไม่ต้องดูจะดีกว่าครับอย่าไปด่าคนอื่นเลย คนดูก็ให้กำลังใจจามด้วยแล้วกัน
What City กฎหมายเมืองนี้มันมีไว้แหกเกียรติยศหรือศักดิ์ศรีเมืองนี้
สวัสดีฮาเดส ถ้าเจอแล้วไม่ใช่เด็กโยกหน้ามันเลยไม่เป็นไรครับ ผมว่าคุยกับพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอกต้องคุยกับพ่อแม่เขา อุ้ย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 เชี่ยอะไรอ่ะ เขาคิดว่าติดตามตัวไม่ได้เลยทำโอ้โหพวกนี้ ง่ายครับเฟซปลอมอ่ะง่ายต่อการค้นหาที่สุดแต่เฟซจริงอ่ะมันต้องขออนุญาตเยอะครับ เฟซจริงอ่ะผมอันนี้ผมจะสอนคนดูให้ เฟซจริง มันต้องมีขั้นมีตอนเพราะมันมีชื่อกับนามสกุลเขาแต่เฟซปลอมเราหาตัวเขาได้ง่ายสุดเลยครับ เอาอีโบ ไอ้เหี้ยลืมเปิดไมค์
ปิดด้วยนะปิดไมค์ออโต้ด้วย ไส้ เป็นอะไร
นาคิดไงกับเรื่องต๊อตติครับเลิกฝัดนะครับ เรื่องต๊อตติโดนแบนนี่
ใครทำใครรังแก บอกฉันมาจะไปกินหัวมัน
อะไร
เป็นไร พักผ่อนเต็มที่เลยบอล
พักยาวๆได้ไหม
ไม่ได้
แล้วปีหนึ่ง
no ไม่อนุมัติ
เดี๋ยวให้โจจัดการสภาไป
ไม่ no ต้องอยู่ด้วยกันให้จานโจลาหนักได้แต่ว่าพี่ห้ามหายไปเชีย
นาคิดไงเลิกฝัดนะครับเลิกฝัดครับ
ตามนั้นดิว
ก็ไม่ได้คิดยังไงเลยครับ
โอเค เมื่อกี้หนูเห็น
บ้า
NTR อะ
อะไรนะ
หนูเห็น NTR
จะเป็นไง
แต่หนูไม่เห็นดูไวส์
เอาวันนี้มึงไปทำงานกับกูดีกว่า
ทำอะไรอะ
สลิมลูกกูมันไอ้นี่ว่ะมันหายไปเลยอ่ะ
อยู่วิ่งเล่นจน ตอนบ่ายอะ
นายคิดไงกับแมนยูตกรอบครับผมไม่ดูบอลครับผมดูแต่หนังโป๊โอเคป่ะ
เนี่ยจนหลังนี้เจอน่าจะพักแล้วมั้ง
พอใจยัง วันนี้ครับ
เก็บขวานก่อนว่าจะไปทำไม้ไปแล้วมา
เอามึงไปทำไม้เหรอ
จะไปไม่เห็นมันเปื่อยๆไงแต่เห็น NTR แล้วไม่ไปเดี๋ยวรอสแตนเผื่อมีปัญหา
การพาวรถคืออะไร
เก็บไม้
สวัสดีครับ
เหรอครับ
ก่อน
นะ
การพาวรถก็คือการที่รถเราหายไป
เอ้ยบอกน้าด้วยเดบอ
เราตายเสร็จปุ๊บเรา
ว่า
ให้บอแจ้ง
รถหายรถนู่นรถนี่ เราก็ต้องไปที่จุดจุดหนึ่งเพื่อดึงรถกลับมาว่าไง
นะครับเดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งอะครับ SMD จะเข้ามาคุยครับ น่าจะเป็นกรณีที่เหมือนแบบว่าเขาจะติดธุระอะไรกันเยอะอะครับประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งรายละเอียดตอนทุ่มหนึ่งครับ
โอเค
ครับนะ
น้ารออยู่นี่แหละเราไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวมีคนมาหา ไปไหนมาจ๊ะพ่อหนุ่ม
สวัสดีสไตล์ซิม็อกครับ อธิบาย
ไปไหนมาเพิ่งเลิกงาน
วันนี้ผมไม่มีแรงจะอธิบายแล้วเมื่อเช้าผมเช้าเหลือเกินปัญหามันเยอะเหลือเกิน
ฮะ เพิ่งไปกิน
นาคิดยังไงกับที่มิยาบิรีวิวอาหารไทยครับ มีด้วยเหรอ ก็เลิกถ่ายหนังโป๊ไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงเลย
เรื่องล่าสุดสนุกไหม มันช่วยอะไร NTR ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบแล้ว
ทำอะไรอะ โอ้สวัสดีครับ
น้องผู้ชายอะดิ
สวัสดีครับเอล เฮ้ยเอลไปคุยยังเอล
โอ้ถามได้
ครับ
ไปคุยยัง
หมายถึงเรื่องอะไรครับบอส
ฮะเรื่องที่เองไปตีกะหรี่แล้วติดโรคมา
โอ้อันนี้ผมต้องไม่คุยครับอันนี้ต้องหาหมออย่างเดียวครับอันนี้
ครับผมว่าไงครับ
ไม่เป็นเอดเหรอ
เอ
ไม่เป็นเอดเหรอ
ลเป็นหนองในเอลไม่ได้เป็นเอดไอ้เหี้ย
อ๋อเหรออ๋อ
แก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลย
กระเป๋า111
ป้าบิงซูไปไหนผมไม่รู้จักครับ ขอดาว50 ดวงครับดัน
กระเป๋า111
ที่ดูมีคนถุงยางทะลุแน่นอนแหละวันเนี้ย
กระเป๋า 111เป๋าหนึ่ง
FD เขาพบสภาบ่อยเอ้ยนิดนึง ขอบคุณนะ20 ดวงครับหมวย เอ้าที่รัก
ที่รัก
เป็นไงมาไงเนี่ย
เมื่อกี้โดนใครก็ไม่รู้มาข่มขู่
ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใช้ตู้
ฮะ
NDR เขามาทำอะไรดูเขาหน่อย
เมื่อกี้ทำไมล้มก็ไม่รู้
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วเลยยังไม่ทันได้ถามเลย
แล้วคุณมาโผล่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
มากับทีเคอะดิ
อ๋อแล้วคุณแต่งตัวอะไรเนี่ย
แต่ ไม่สวยเหรอ
ฮะ
ไม่สวยเหรอ
ไม่ใช่ไม่สวยแต่ผมมันเริ่มเสียวกับคุณแล้วนะ
<laughs> เฉียวเหรอ
อยากให้คุณแต่งตัวแบบสวยๆแบบเป็น ดูแบบน่ารักน่ารักสวยๆน่ารักน่ารักได้ไหมอันนี้มันเหมือนแบบไอ้นี่เลยอ่ะ ผมเป็นคนพูดตรงๆนะ
แป๊บนึงนะ เราเป็นแม่เล้ามาก่อน <laughs> ฮัลโหล อยู่ข้างล่าง
แม่งไอ้สัตว์ดักเกิดกู
ใช่นะ คุณเราขออะไรอย่างดี
ขออะไร
อุ้มเราหน่อยเราเหมือแป๊บหนึ่ง
อ่า นั่งด้วยคุณ
แป๊บหนึ่ง
คุณย่า เออสวัสดีครับ เออ
สวัสดีคุณหนู
เฮ้ยจำได้แล้ว
พี่เอวาสวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยชอบพูดเพราะอ่ะไม่อยากเรียกคุณหนูอ่ะเรียกอีหนูแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
คือ
หืออีกแล้ว
พี่หนูเหรอ
เฮียแกงเฮียนี่แม่งหือทั้งแก๊งมาเนี่ย NDR ว่าไงครับ
ย่ามาทำอะไรเหรอย่าจะไปทำอะไรต่ออะ
ตีต่อครับ
มาหาคุณปู่แล้วก็คิดถึงสุดที่รัก
ไง
เอ้ย
แล้วก็จะเหม่อละเดี๋ยวเหม่อเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ได้เลยคุณเดี๋ยวผมขอบีบตูดคุณนิดนึงนะ
คือเลิกลวนลามก่อนเลยหนึ่ง
อย่างน้อยก็เข้าห้องกันก่อนเถอะนะ
เข้าห้องเหรอไม่จำเป็นนี่แอบบีบอยู่เขายังไม่รู้ตัวเลย
คุณปู่ทำผมทรงใหม่เหรอ
ใช่ ทรงหล่อจนสาวเหลียวเสียวจนน้ำแตกมา
น้ำอะไรแตกก่อน
น้ำของเขาสิ น้ำที่เขาแดกอยู่นะ
อ๋อโอเคครับ
เสียงพี่สองคนไม่ไหวเลย
ที่รักเดี๋ยวเขามานะ
ได้เลยเธอ ไม่เป็นไรระวังเธอไปเขาก็บีบตูดไปเรื่อยๆนะ
อุ้ย
เธอเลิกบ้ากามนะ
ก็เขาเป็นคนอย่างเงี้ยเธอรับได้ปะล่ะ
ถ้ารับไม่ได้ก็คงไม่อยู่อะครับ
ขาวเธอ
เออ
ขอดูบุหรี่แป๊บนึงนะคนดู
ไปด้วยกันได้
Everything you know is in your mind.